สวัสดีครับวันนี้ก็มาเล่นฟีฟายกันนะ ลืมกด
เจ๊จะโทรไปที่มันนะ
ส่งชื่อไม่ใช่ ลืมกดเพิ่มเพื่อน4คนโอ้ ไม่เป็นไรวันนี้ก็มาเล่น
ที่โทรไปก็ได้แล้วมันถามว่าโหลดอะไรโหลด
ลุยเดี่ยวกันนะครับ วันนี้ก็มาเล่นเดี่ยวกันนะครับเดี่ยวเลยอะเดี่ยวแบบมาเล่นคนเดียวเลยอะ
อ๋อมันขึ้นหรอมะ
วันนี้ก็ลง
ที่โทรบอกมันเลยมันเดี๋ยวพอมันจะได้ไปเขาเรียกอะไรว่าลงอะไรมันก็ไม่รู้
หอนาฬิกาดีกว่านะครับก็
ลงท้ายอะไรไม่รู้
ไปลง ทุนนะโอ้ยแม่งเลย
โทรที่มันเห็นบอกว่ายังไม่โทรเลย
มีคนมาแล้ว ยิงกูแน่เลย ยิงเราแน่ อย่านะนายจ๋า พ่อหนุ่มอย่าพึ่ง พ่อหนุ่ม โดของเลยตอนนี้โดของ แป๊บ ตามมา พ่อหนุ่ม เช็คกับตัว อย่านะอย่า โอ้ยเยี่ยมเกือบแล้ว มา ถ้ามันเจอเราเราก็สู้ไปเลยนะครับ แล้วก็อย่าไปหวาดกลัว อะไรมันนะครับ แล้วก็ทำแบบนี้เลยนะครับ สวย เฮ้สองควง สองควงเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเฮ้ยอย่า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 ครับอย่าขอโทษครับพี่ขอโทษครับ ขอโทษครับพี่ ขอโทษแล้วมันเป็นไงนะ โอ้เชิ เปิดจุก เปิดจุก มีลูกซองมีกระสุนลูกซองไหม วันนี้ก็คาถาคนละคิงนะ ไว้ใจได้อยู่เนาะ ไอโดนบ้านี่โดนมันอยู่ไหนวะ ไอ ขอโทษพ่อหนุ่ม วิ่งเข้าไป ชาร์จ ก็ ไงดีอะ ผ่านสลุย เขียนไหม ช่างมันนะตั้งกี้ก็ช่างมัน ดูยูทูบเบอร์แล้วพวกนี้ตั้งเยอะแยะแหละผมก็ไม่เป็นไรนะ ช่างแม่ง ศัตรูมี2คนตอนนี้ฆ่าไป1แล้วก็ นู่นไงถามหาอยู่พอดีเลย ต้องการไหมพ่อหนุ่ม คุณต้องการที่จะตายหรือไม่
Quadra kill.
โอเคต้องการแหละ วันนี้ถ้าผมชนะก็จบ โอเคมีหมวกสามแล้วโอเค เอ๊ะได้อยู่เอ๊ะเรา mark ไว้ทำไมเราไม่ mark นะ ไม่อยาก mark นะ แป๊บเดี๋ยวเก็บของก่อน เก็บของให้มันหาย mark ก่อน สองของก็มา เอ ทำอะไรอยู่เนี่ย ตอนนี้คนเหลือ33คนแล้วตอนนี้ฆ่าไป4คน ก็ ไม่ว่าอะไรก็ไป ขอโทษครับขอโทษครับพี่ขอโทษ
Dominating.
ขอโทษ เฮ้ยไม่มีกระสุนลูกซองเลยวะเฮ้ย ขอหน่อยนะขอหน่อย กระสุนลูกซองอะไรก็ได้แล้วแต่ขอ เพียงพอ นะ บ้านหลังนี้มีไหมวะ นี่ปะไม่ใช่ ไม่ใช่ เอ้ยจะมีกระสุนลูกซองให้เราไปเนี่ย อะไรอะ token is token กระสุนทั้งนั้นเน้นๆทั้งนั้น ว่าทำอะไรวะเนี่ย ไม่ไอ้ปะละ สองตัวเลย ไม่ผูกมาสองตัวเลย 3 ตัว ว้าว แล้วก็ไปคิวตรงนั้นก่อนนะครับ กำลังสู้กันใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม ไปเลย นู่นไงเห็นป่ะทุกคนมันเดินอยู่ตรงนั้น เฮ้ยกระสุนลูกซองไม่มีเลยเหรอ นี่ไหม ไม่ใช่ เฮ้ย เหี้ยอะไรปะ ไม่ให้ บอททัวร์ เฮ้ยทำอะไรอยู่เฮ้ย เอากระทะคนเลยคิงเลยครับ
Unstoppable!
กระสุนลูกซองเจอละโอ้ สวรรค์มาประทานให้เฮ้ยได้เป่าสามตัวไหนวะ เราไปสีอะไรนะแป๊บดูก่อน เราไปพีกอะไรไหม ไปพีกอะไรไป เราไปพีกกันเลยนะครับทุกคนอะไรวะเนี่ย อะไรวะทุกคน ไปไหน ห้อง เอาอะไรวะ
Rampage!
เฮ้ยมีกระสุนลูกซองหน่อยได้ไหมต้องกระหายมาก เฮ้ย หมอกมาแล้ววะ วงมาแล้วเราก็ต้องไปนะ คนเหลืออะไรเราก็ช่างแม่งไปกัน หุย เกือบไม่รอด เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอิสเดี๋ยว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 เสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวกูอยู่ก่อนกูอยู่
Killing spree!
เว้ยกูอยู่ก่อน หุย คนเยอะมากเลยทุกคน
Killing spree. Killing spree.
ไปจัดไปจุกๆเลยนะครับ ขอกินเห็ดก่อนละกัน อะไรวะ มีกระสุนลูกซองให้เรา มีให้เรา สัก โอ้วิ่งด้วยครับขอวิ่งด้วยครับขอโทษนะครับขอวิ่งด้วย วิ่ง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 มึงก็หลบไป มึงก็หลบไปคนอื่นเขาจะวิ่งกันไป เอาตาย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  ตาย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  ตาย ตาย ตายตายหมดตายตายตายเรานี่แหละจะตาย ตายตายตาย ตาย ตายตายตาย ตาย โอ้โหเป็นขบวนการ Power Ranger เลยครับ
Killing spree.
ไม่มีเลยว่ะกระสุนลูกซอง ข้างมีข้างมี เอาตรงนี้ไปก่อน
Killing spree.
อุ้ย ข้างหลัง ข้างหลังข้างหลังข้าง หน้า ตามมาข้างหลังปะเนี่ย วางไว้เล่นๆนะครับก็ ไม่มีอะไรเนาะก็ เฮ้ยหมอนั่น นายกำลังทำสิ่งที่ไม่ดี อุ๊ย ขอแล้วกันนะพ่อหนุ่ม ขอฟาร์มหน่อยนะอย่านะ เฮ้ยกระสุนลูกซอง ซองเย่ตัวกัน ได้แล้ว สี่คน คิวสองเลยครับ
Killing spree.
ชนะ คนมันเก่งอะครับ จุดจบของนายเนี่ยมันก็ต้องไปตายตรงนั้นแหละ โอ้ย ดูสิเอ๊ะฆ่าไปกี่คนแล้ววะ สังหาร19คนโอ้โห ไม่อยากจะโม้นะแต่ว่า ตอนนี้เพิ่งโหลดเกมมาใหม่นะก็ อะไรดีอะก็ ไม่เชิงว่า ก็ตัวละครอยากกากๆอยู่ยังลงแรงไม่ได้นะครับก็ เนี่ยนะครับ ก็ได้ตังอะไรพวกนี้มาก็ดีละ โอเคก็นะ สำหรับเพียงเท่านี้ก็ขออภัยก็ขอลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย